สวัสดีค่ะเชฟตู่นะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาทำชิฟฟ่อนสตรอเบอรี่เราไปเริ่มทำกันได้เลยค่ะ ทีนี้เราจะมาเริ่มทำตัวที่เป็นเนื้อเค้กกันก่อนนะคะ ส่วนเนื้อเค้กของเรามีอะไรบ้างคะ เรามาดูกันได้เลยจ้า อันดับแรกที่เชฟใช้นะจ๊ะก็จะเป็นไข่ไก่เบอร์1 4 ฟองนะจ๊ะพี่ๆสำหรับสูตรไม่ต้องกังวลนะคะ เดี๋ยวน้องๆพิมพ์สูตรให้นะ เราแยกไข่แดงไข่ขาวเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ แล้วตัวส่วนไข่ขาวนะคะ ก็จะมีส่วนของน้ำตาลทรายขาว 50 กรัม แล้วก็ตัวนี้จะเป็น cream of tartar 1/4 ช้อนชานะจ๊ะ แล้วก็น้ำตาลป่น 25 กรัมค่ะ น้ำเปล่า 60 กรัม แล้วก็น้ำมันพืชตัวนี้เชฟใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลืองนะคะ ตาองุ่น 50 กรัม แล้วก็แป้งเค้กค่ะ 70 กรัม ผงวานิลา 1/2 ช้อนชา ผงฟู 1/2 ช้อนชา แล้วก็สีกับกลิ่นนะคะ ตัวนี้นะ เชฟใช้เป็นสีกลิ่น ตัวนี้มันเป็นของ NC เนาะทุกคน เราไปหาซื้อได้นะ ถ้าเราอยากได้กลิ่นอย่างเดียวก็ได้ แล้วก็สีก็จะเป็นสีแดง เป็นสีผสมอาหาร เราใช้ยี่ห้อวินเนอร์นะจ๊ะพี่ๆ มา เดี๋ยวเราเริ่มทำเนื้อเค้กกันก่อนเลยจ้า ตัวแรกเลยทุกคนค่ะ เราก็เทไข่แดงที่เราแยกไว้แล้วนะคะ เทลงไป หลังจากนั้นเราก็ใช้ตะกร้อมือคนค่ะ แล้วก็ตัวที่2นะคะ เทลงไปค่ะ น้ำตาลป่น เทน้ำตาลป่นลงไปแล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนค่ะ แล้วก็เทน้ำมันลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าทุกคนค่ะ หลังจากนั้นเราก็คนค่ะ ต่อไปทุกคนค่ะ เราก็จะใส่แป้งเค้กลงไปค่ะ วันนี้ไม่ยุ่งยากนะ เชฟพาทำแบบง่ายๆนะคะ ผงฟู แล้วก็ผงวานิลาค่ะ เทลงไป หลังจากนั้นเราก็คนให้เข้ากันค่ะ ทีนี้ทุกคนพอได้แบบนี้แล้วนะ เชฟก็จะใส่สีกับกลิ่นลงไปค่ะ สักหนึ่งปืด ตัวนี้นะเราจะได้ทั้งกลิ่นและสีนะคะ ในขวดเดียวกันนี้นะคะ และเราก็คนค่ะ ใช้ตะกร้อมือคน ถ้าเรายังไม่พึงพอใจในสีพี่ๆจ๋า เราสามารถเพิ่มสีผสมอาหารได้นะคะ นี่ สีเพิ่มอีกนิดนึง ไม่งั้นมันจะอ่อนไปนะคะ 3 หยดพอ และเราก็คนเลยค่ะ นี่ก็จะได้สีแดงเป็นสตรอเบอรี่เลยจ้า หลังจากนั้นทุกคนค่ะเราก็จะพักไว้นะ และเราก็จะไปตีส่วนของไข่ขาวกันค่ะ อันดับแรกนะคะทุกคนเราก็จะเทไข่ขาวลงไปก่อน ไข่ขาวลงไปค่ะ หลังจากนั้นนะ เราก็จะตีให้ขึ้นฟองหยาบนะคะทุกคน ทุกคนค่ะพอขึ้นฟองหยาบเราก็ใส่ cream of tartar ลงไปค่ะ จากนั้นเราก็ตีต่อให้ขึ้นฟองละเอียดนะคะ พอขึ้นฟองละเอียดพี่ๆใส่น้ำตาลทรายขาวลงไปหมดเลยค่ะ และเราก็ตีต่อค่ะ นี่ทุกคนตอนนี้นะไข่ขาวของเราตั้งยอดอ่อนแล้วนะคะ วิธีการตีนะทุกคนต้องให้ได้แบบนี้นะจ๊ะ อันนี้ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ ทุกคนนี่แบบนี้เลยจ้า และเราก็จะเอาส่วนของไข่ขาวมาผสมกับส่วนของไข่แดงเลยค่ะ นี่ทุกคนเราก็ทำการผสมเลยนะจ๊ะ มาค่ะ คนไหนที่ยังไม่ได้นะจ๊ะ มานะคะมานะคะ นี่ตักลงไป ทุกคนตัวนี้เราไม่ต้องแบบ แบ่งหลายรอบนะจ๊ะ เราจะตักตีรวมกันทีเดียวเลยนะทุกคน เพราะว่าเนื้อชิฟฟ่อนอะทำง่ายมากๆเลยนะ แต่ถ้าพี่ๆคนไหนกดแชร์เก็บไว้ เราก็จะได้ดูง่ายๆนะคะ ใน Facebook ของเราเนาะทุกคนค่ะ ต่อไปทุกคนค่ะพอตักมาแล้วแบบนี้นะทุกคนเราก็จะใช้ตะกร้อมือคนนับ1ถึง10ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 พอ และเราก็จะใช้เป็นไม้พายตะล่อมเอานะคะทุกคนค่ะ ใช้เป็นไม้พายตะล่อมเอานะคะ อุ้ยสีกำลังดีเลย นี่ ทำการตะล่อมแบบนี้นะให้เนื้อเค้กของเราเข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะทุกคน ทีนี้ทุกคนพอได้อย่างนี้แล้วนะเห็นไหมเนื้อเค้กเราต้องได้แบบนี้นะ หลังจากนั้นพี่ๆจ๋าเราก็จะเอามาเทใส่ถาดนะ แล้ววันนี้ถาดที่เชฟใช้นะคะจะเป็นถาดขนาด10 คูณ 10 นิ้วสูง 1 นิ้ว แล้วที่สำคัญเราต้องมีแผ่นรองอบแบบนี้ด้วยนะคะ ถ้าคนไหนไม่มีให้ใช้เป็นกระดาษไขได้นะคะ ทุกคนขา เราก็ทำการเทเลยค่ะ ปาดลงให้หมดเลยนะทุกคน ต่อไปทุกคนค่ะเราก็ใช้ไม้พายเกลี่ยแบบนี้นะ เกลี่ยให้หน้าเค้กของเราเรียบนะคะ และเราก็ทำการกระแทกถาดนะคะ กระแทกสักประมาณ 3 ครั้งนะทุกคน เพื่อไล่ฟองอากาศนะคะทุกคนค่ะ นี่พอได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราจะเอาเข้าอบนะ เชฟจะอบไฟบนไฟล่าง 170 องศา อบประมาณ 20-25 นาที เดี๋ยวเราเอาเข้าอบได้เลยค่ะ เราตอนนี้เชฟได้วอร์มเตาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวบอกวิธีการอบอีกรอบนึงเนาะ เราจะอบไฟบนไฟล่าง 170 องศา อบประมาณ 20-25 นาทีนะคะ เอาเข้าอบได้เลยค่ะ เตาอบสีสวย นี่ เรียบร้อยค่ะ ทีนี้เราก็จะมาตีวิปปิ้งครีมกันค่ะ เราใช้เป็นยี่ห้อเมจิ สูตรของวิปปิ้งครีมนะพี่ๆจ๋าก็จะมีวิปปิ้งครีม 200 กรัม ต่อน้ำตาลไอซิ่ง 20 กรัม เราใช้วิปปิ้งครีมตัวนี้นะทุกคน รับรองว่าอร่อยละมุนแน่นอนนะคะพี่ๆจ๋า เราก็เทวิปปิ้งครีมลงไปเลยจ้า ตามด้วยน้ำตาลไอซิ่งค่ะ และเราก็ตีได้เลยค่ะ นี่ทุกคน ตอนนี้วิปปิ้งครีมของเราได้แล้วนะคะ วิธีการตีวิปปิ้งครีมสดพี่ๆจ๋า ถ้าเราตีนานๆนะ ถ้าเราไม่หยุดตี มันจะทำให้แตกมันนะคะ อาจจะทิ้งได้นะคะ ทุกคนค่ะ ไม่งั้นมันก็เสียทิ้งเนาะ วิธีการตีก็จะยากนิดนึงเนาะ นี่ แล้วเราก็คนให้เข้ากันก่อนค่ะ บางทีมันไม่เข้ากันเนาะ นี่ประมาณนี้ค่ะ วิปปิ้งครีมนะจ๊ะ ต้องได้แบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นเค้กที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ เราก็ทำการตัดขอบ ถ้าตัดขอบมันจะได้สวยๆนะจ๊ะทุกคน ตัดขอบออกนิดนึงนะคะ และเราก็จะหั่นครึ่งเลยค่ะ ต้องครึ่งด้วยนะ อันนี้กะด้วยสายตา นี่ ทีนี้เราจะทำการ ปาดครีมค่ะทุกคนค่ะ เราจะทำการปาดครีมนะจ๊ะ แบบนี้นะ และเราก็เอาครีมปาดได้เลยค่ะ
มีฟีลลิ่งให้ฉัน
นี่ทุกคน เราก็ใช้สเปนทุกคนเนื้อเค้กเราฟูแล้วก็นุ่มมาก เนื้อชิฟฟ่อนนี่คือ the best คนเราก็ทำการ ใช้ filling สตรอเบอรี่ เราก็จะได้แบบ feel แบบได้กินทั้งวิปปิ้งครีมแล้วก็ได้กินทั้ง filling สตรอเบอรี่นะจ๊ะทุกคน the best
สีมันสวย
ทุกคนเวลาเราจะตัดเค้กอะแนะนำให้ทุกคนแช่ตู้เย็นก่อนนะ แช่เข้าตู้เย็นก่อนนะไม่งั้นมันจะตัดไม่สวยนะคะ แล้วเราก็เอาอีกแผ่นหนึ่งมาประกบได้เลยค่ะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันเท่ากันไหมประกบแล้วนะจ๊ะทุกคน แล้วก็ประกบแซนด์วิชอะไรก่อนจะใหญ่ขนาดนี้ทุกคนค่ะ แล้วเราก็ใช้อันนี้สเปตูล่าปาดข้างๆนะ
ครับนี่
นับให้เลย
ทุกคนจริงๆแล้วอะเราต้องเอาแช่ตู้เย็นก่อนนะ นี่ทุกคนดูแทนแทนแทน ดู น่ากินมากทุกคนก่อนที่จะเป็นแซนด์วิชให้เรานี่เราต้องทำการตัดแบบนี้ก่อนนะจ๊ะ ให้เป็นสามเหลี่ยมนะจ๊ะ เนี่ยทุกคน แซนด์วิชอะไรใหญ่แท้
เรียบร้อยครับผม
นี่ทำง่ายมากๆเลยแล้วเราก็ เอาเข้ากล่องได้เลยค่ะใส่ได้ไหมเนี่ยวุ้น
ได้เนอะ โอ้ยใหญ่มาก
ไม่ได้
เวลาเราทำชิฟฟ่อนอะถ้าทุกคนอยากให้สวยเราต้องลอกหน้าออกแต่ส่วนนี้มันอร่อยนะ เอาเป็นว่าเราทำเป็นมินิก็ได้นะคะหรือว่าเราจะทำเป็นชิ้นใหญ่แบบนี้ก็ได้ที่เชฟพาทำนะ ถ้าเราลอกก่อนอะมันจะสวยมากๆเลยนะจ๊ะทุกคนค่ะ สักกล่องหนึ่งกล่องหนึ่งออยกล่องหนึ่ง อุ้ยน่ากินน่า แล้วเราก็
โต๊ะ
อีสวันละ100 รอบอะทุกคน
โต๊ะ
แบบนี้นะคะทุกคนเราก็ได้2แบบนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นแบบมินิหรือว่าจะเป็นชิ้นใหญ่แบบนี้เราก็สามารถทำขายได้เลยแล้วก็พี่จ๋าเนื้อเค้กตัวนี้น่ะอยากจะบอกว่าคือนุ่มมาก ทำแล้วมันนุ่มมากๆเลยพี่ๆแล้วมันทานกับอะไรก็อร่อยหรือว่าพี่จะ เป็นเนื้อใบเตยก็ได้สอดไส้ครีมสอดไส้ครีมมะพร้าวก็ได้นะคะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้นะเชฟก็ขอตัวไปแล้วนะคะเจอกันพรุ่งนี้ค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ